เมื่อไม่ได้สิ่งหนึ่ง คุณจะได้อีกสิ่งหนึ่งนะคะมาทดแทนเสมอเพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและก็จะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดเนาะอ่ะมาเลยมิดไนท์นะคะเพราะเรื่องสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่ต้องดูแลนะคะทำไมมันโทจี้เกิดตรงนี้นะคะเอ่ออันนี้เป็นเรื่องราวประสบการณ์นะประสบการณ์ในเรื่องราวของการใช้นะคะร่างกาย <laughs> บางทีเราก็บอกว่าเออนะคะสามารถกินได้ทุกอย่างนะคะเพราะอาหารการกินเดี๋ยวนี้มันเยอะมากๆๆๆนะคะแต่ในเรื่องราวนะคะร่างกายที่จะนำพาตัวเองไปรับประทานหรือไปกินอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะก็ต้องดูแลนิดนึงนะคะร่างกายนะจ๊ะไม่ใช่ถังขยะนะคะจะได้โกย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 นะทุกอย่างเข้าไปได้อย่างสมใจนึกนะคะเออจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องโครงสร้างของร่างกายและนะคะพลังงานในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเนี่ยนะคะเอ่อมันมันกลับเข้าไปสู่นะคะในเรื่องราวปฐมบทค่ะของการที่จะต้องใช้ร่างกายไปในทางที่ถูกต้องนะคะทำไมนะคะในเรื่องราวของพระคัมภีร์หรือคำสอนพระไตรปิฎกนะคะของหลายๆศาสดาจึงมีในเรื่องราวของการละเว้นนะคะสิ่งโน้นสิ่งนั้นสิ่งนี้นั่นก็เป็นความรักนะคะของศาสดาทุกๆพระองค์ที่อุบัติลงมาเกิดบนโลกมนุษย์เนี่ยเพราะกลัวนะคะก็เขาเรียกว่าเป็นห่วงนะคะว่าเราจะใช้ร่างกายนะคะไปใช้ในเรื่องราวของการใส่อาหารนะคะเขาเรียกกินอะไรเข้าไปก็จะเป็นสิ่งนั้น นึกออกไหมคะเรากินอะไรเข้าไปเราก็เป็นสิ่งนั้นที่บอกว่า what you eat what you are นะคะดังนั้นเนี่ยเเรื่องราวที่กินแล้วเพื่อบำรุงนะคะก็เป็นเรื่องราวของการที่ดีแต่ที่บางสิ่งจะต้องมีข้อห้ามเพราะร่างกายไม่ได้ออกมานะคะเพื่อจะต้องรับประทานในสิ่งที่หลายๆศาสดาบนโลกใบนี้ห้ามไว้นะคะโดยเฉพาะอะไรแอลกอฮอล์นะคะมีบทความบทความหนึ่งที่มันเจอมันทอที่ได้ฟังแล้วก็จำนะคะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้นะคะทนทานกับแอลกอฮอล์นะคะเมื่อดื่มไปมากๆมากๆเนี่ยกระบวนการนะคะของแอลกอฮอล์ไปทำลายทำร้ายนะคะในบางอวัยวะทำให้กระบวนการนะคะบางส่วนในร่างกายเกิดในเรื่องราวของการที่นะคะเอาป่วยไปนะคะแล้วก็พังไปเมื่อพังไปเกิดอาการป่วยนะคะในองคาพยพนะเออร่างกายคุณมีสามสิบสองประการมีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ป่วยนะคะมันทำให้องคาพยพทั้งสามสิบสองประการมันนะคะเกิดปัญหาได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายเกิดเป็นเรื่องราวของการเชื่อมโยงกันหมดนะคะเหมือนกับอะไรเหมือนกับตัวเรานะคะเหมือนกับตัวเราที่กลายเป็นกายภาพเนี่ยนะที่เราบอกว่าร่างกายเป็นของเราเนี่ยในร่างกายของเรานะคะเมื่อเข้าไปศึกษาในความเป็นจริงของชีวิตเนี่ยเราก็คือเป็นพลังงานเป็นอนุเซลล์นะคะเป็นพลังงานเป็นอนุเซลล์เป็นอนุเซลล์ที่นะคะถูกเรียงร้อย ด้วยนะคะในเรื่องราวของการรวมตัวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมันจึงเกิดเป็นโครงสร้างแบบหลวมๆในในกายภาพนะคะเราเราก็จะแบบว่าติดตรงที่ว่าร่างกายเป็นของทึบตันนะคะแล้วโดยที่นะคะอันนี้คือเป็นเรื่องราวสิ่งที่เราติดนะคะติดในเรื่องราวของความเชื่อจากสายตาที่เราคิดว่าตรงนี้เป็นสิ่งทึบตันตรงนี้เป็นสิ่งว่างเข้าใจไหมคะแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยไอสิ่งที่เราเป็นทึบตันสสารที่รวมตัวกันจนกลายเป็นสิ่งของที่เรามองเห็นได้เนี่ยล้วนมาจากพลังงานนะคะที่เป็นความปรารถนาของใครบางคนเออนะคะหรือเราของเราแต่ละคนเนี่ยนะคะปรารถนาอยากได้โน่นได้นั่นได้นี่นะคะความปรารถนานะคะเป็นพลังงานของเอ่อในส่วนของสนามพลังงานควอนตัมมันกลับกลายก่อตัวนะคะก่อตัวเป็นสสารนะคะเป็นสสารจับต้องได้นี่คือกระบวนการนะคะแต่ถ้าเกิดว่าพวกเราสามารถเข้าใจในกระบวนการเหล่านี้ได้เมื่อไหร่ นะก็กลายเป็นกระบวนการ ที่นะคะคุณสามารถเสกเนรมิตชีวิตคุณได้อย่างง่ายๆนั่นเองแต่วันนี้มโนจีไม่พูดเรื่องเรานะคะธรรมชาติชีวิตก็ไม่ได้เพราะยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะนับวันมากขึ้นเนี่ยผู้คนก็ยอมรับนะคะที่ยอมรับเพราะอะไรจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นต่อการที่จะดำรงชีพและต่อการที่จะกลับนะคะมาสู่ในพื้นฐานของการมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือในในส่วนของการเป็นมนุษย์นะคะมันจะไม่มีความขาดแคลนมันจะไม่มีความอัตคัดมันจะไม่มีความเอ่ออะไรเนี่ยเขาเรียกว่าไร้ความหวังอ่ะเพราะพื้นฐานของเราเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือที่เป็นเหตุเป็นที่เป็นปฐมเหตุแบบนี้เพราะเราคือผู้สร้างดังนั้นผู้สร้างมันจึงต้องสร้างและสร้างนะคะมันจึงต้องสร้างด้วยสภาวะนะคะสภาวะที่เต็มนะคะทีนี้จะกลับเป็นเป็นสภาวะที่เต็มอย่างไรนี่แหละสิ่งที่เราจะมาเจอกันทุกวี่ทุกวันมันจะมีนะคะบางคลิปบางตอนบางมุมเนี่ยนะคะจะให้กลเม็ดอยู่ระหว่างการไลฟ์สดอยู่อยู่ในตัวนะคะอยู่ในตัวเมื่อวานนี้ก็ได้รับนะคะผลตอบรับเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับ การไลฟ์สดนะคะในเรื่องราวของจงช่วยโลกนะคะโดยการตื่นรู้ดั่งพระพุทธเจ้านั่นหมายความต้องปลุกนะคะจิตวิญญาณของทุกคนนะคะของทุกคนตัวคุณตัวเมนทอร์จีจี้และผู้คนทั้งโลกเนี่ยนะคะให้นะคะเกิดเขาเรียกว่ามีการรู้ตัวว่ามีความสามารถดังผู้ที่นะคะเข้าใจชีวิตหรือนะคะสามารถที่จะใช้กระบวนการเข้าในการที่จะใช้ชีวิตอย่างประสบความสำเร็จได้นะคะด้วย ใช้เป็นจิตพุทธะที่อยู่ในตัวนะคะพระพุทธองค์ก็บอกเนี้ยทุก ทุกทุกชีวิตมีจิตพุทธะอยู่แล้วนะคะนั่นคือสิ่งที่พระพุทธองค์จงบอกตรัสรู้ชอบด้วยตนเองโดยเลิกแสวงหาความรู้นอกตัวนะคะแต่กลับเข้ามาสู่ภายในและกลไกในการกลับเข้ามาสู่ภายในมันจึงเป็นวิธีการที่เรียกว่าสมาธินะคะนอกจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวใช้เครื่องมือการเป็นสมาธินะคะนะคะในเรื่องราวของการเชื่อมโยงตัวเองกับความเป็นที่มาของต้นตอแหล่งกำเนิดของชีวิตนะเออนี่นี่เป็นเรื่องราวที่นะคะเป็นเรื่องราวที่เราได้ฟังใหม่เราได้ฟังใหม่แต่ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งสายจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องราวของมีบทพิสูจน์เยอะแยะนะคะแล้วก็มีแนวทางของการที่ได้ข้อมูลนะคะอันเปิดเผยมากมายนะคะโดยเฉพาะคุณดอนน่าเบิร์นวันนี้เมนทอยจี้ก็ได้มีโอกาสฟังนะคะคุณซิมเล่าเรื่องของนะคะคุณดอนน่าเบิร์นเกี่ยวกับ power in you นะคะก็คือพลังอำนาจใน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 ตัวแต่ละบุคคลเนี่ยนะคะถ้าเราเข้าใจในกระบวนการของการใช้พลังอำนาจของตัวเองโดยที่นะคะไม่ดูถูกตัวเองนะคะโดยที่นะคะไม่ ลบความเชื่อนะคะของตัวเองจากนะคะที่จะศรัทธาตัวเองบั่นทอนตัวเองลงเนี่ยมันจะเข้ามาสู่ในเรื่องของการใช้ชีวิตเต็มศักยภาพได้อย่างแน่นอนเนาะโอเควันนี้นะคะเพจเรานำหัวข้อที่น่าสนใจนะคะนำหัวข้อที่น่าสนใจมาให้นะคะเพราะว่าจะต่อเนื่องไปเลยนะคะในเพจเนี้ยคือต่อเนื่องใน YouTube ก็นะคะพัฒนาก้าวกระโดดมากนะคะเอ่อก็ตอนนี้นะคะตัวเลขในเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจาก YouTube นะคะมากมายทีเดียวนะคะดังนั้นนี่คือกำลังใจพลังใจนะคะในการที่เอาเอาตัวเองนะคะเข้ามาเก็บเกี่ยวนะคะจากประสบการณ์นะคะองค์ความรู้ที่ผู้คนมากมายโค้ชครูนะคะทั่วโลกที่ถ่ายทอดไว้นะคะเมนทอจี้ไม่ได้นำข้อมูลนะคะเเชิงเชิงเดี่ยวที่ตัวเองคิดคนเดียวนะคะมาพูดกับพวกเราก่อนที่จะมาพูดกับพวกเรา input เฉพาะข้อมูลนะคะข้อข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะคะแล้วก็เอามาปฏิบัติได้และมันเมื่อมันปฏิบัติได้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะคะมันถือว่าเป็นผลลัพธ์ผลลัพธ์ที่ใช้กระบวนการนี้นะคะดำเนินชีวิตแล้วก็ไปสู่ความสุขนะคะอย่างสันติสุขได้อย่างแน่นอนหัวข้อวันนี้นะคะจงบอกตัวเองค่ะจงบอกตัวเองว่าเมื่อไม่ได้สิ่งหนึ่งนะคะจะได้อีกสิ่งหนึ่งมาทดแทนเสมอนะคะมาเข้ามาแทนเสมอนั่นหมายความว่านะคะตัวคุณเองนะคะตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีการตั้งเป้าหมายนะคะระยะสั้นระยะกลางระยะยาวในเรื่องใดก็ตามเนี่ยให้ลงมือทำนะคะให้ลงมือทำเพราะทุกๆการลงมือทำเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการที่ใส่ใจเฉพาะนะคะส่วนที่เอ่อที่เรานะคะสามารถที่จะ มองเห็นได้ในสิ่งที่เราลงมือทำนั้นๆนะคะถ้าจะเป็นการเปรียบเทียบยกตัวอย่างนะคะยกตัวอย่างคือการเดินทางไปเชียงรายนะคะการเดินทางไปเชียงรายถ้าคุณอยู่ที่กรุงเทพนะคะการเดินทางไปเชียงรายโดยการที่คุณจะเริ่มต้นนะคะสตาร์ทการเดินทางของคุณที่กรุงเทพ คุณนะคะตั้งเป้าหมายไว้ที่เชียงรายชัดเจนนะคะชัดเจนดังนั้นเมื่อคุณเตรียมข้าวของสิ่งของนะคะโดยรถยนต์ของคุณเรียบร้อยแล้วเนี่ยการคุณมีภารกิจหน้าที่นะคะดูแลน้ำมันนะคะเพียงพอหรือเต็มถังไว้ก่อนในเบื้องต้นนะคะเสร็จเรียบร้อยคุณมีหน้าที่ที่จะใส่ใจเฉพาะการขับรถที่นะคะคุณจะเห็นแค่เพียงด้านหน้าคุณนะคะในระยะที่โฟกัสนะคะชัดเจนคือสองเมตรและในระยะสายตาที่จะให้ปลอดภัยคือยี่สิบเมตรโอเคไหมนี่คือสิ่งที่คุณต้องทำหน้าที่นะคะเป็นคนขับรถนะคะเป็นคนขับรถที่จะโฟกัสเฉพาะหน้าไม่ใช่ว่าคุณขับรถปุ๊บคุณจะถึงเชียงรายเลยอันนี้เป็นลักษณะของอ่าการเดินทางด้วยระยะทางบวกเวลาเข้าใจไหมคะแต่เป้าหมายปลายทางมันก็คือเชียงรายดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดมันคือเฉพาะหน้าดังนั้นมันจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ตามในชีวิตของคุณน่ะนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นเป้าหมายที่สร้างแรงจูงใจพออย่างกรณีจะเดินทางไปเชียงรายคุณจะต้องมีแรงจูงใจให้เพียงพอว่าคุณทำไมต้องเดินทางไกลนะคะ เจ็ดแปดร้อยกิโลเมตรเพื่อไปเชียงรายนะคะคุณจะไปกราบพระธาตุคุณจะไปกราบนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณจะไปกราบพ่อกับแม่ที่อยู่เชียงรายอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นะคะมันมีวัตถุประสงค์ชัดเจนเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะนี่ก็คือเช่นเดียวกันเวลาตั้งเป้าหมายเนี่ยมันจะต้องมีแรงจูงใจเพียงพอนะคะในการที่จะเริ่มนะคะลงมือทำเพื่อให้เป้าหมายของคุณบรรลุนะคะถ้าคุณตั้งเป้าหมายที่ไม่สามารถสร้างแรงจูงใจได้บอกเธอนะคะบอกให้อ่านี่เป็นประสบการณ์หลายๆคนแล้วนะคะไม่ใช่เฉพาะ ที่ล้มเหลวในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะมันไม่มีแรงจูงใจนะคะไม่ตั้งก็ได้ไหมอ่ะเพราะว่าแรงจูงใจมันไม่ไม่ไม่เร้าใจนะคะมันไม่สามารถกระตุ้นให้ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงได้มันไม่สามารถกระตุ้นนะคะให้ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างที่นะคะเอ่อเขาเรียกผิดปกติ <laughs> ก็เรียกว่าปกตินะนะคะฉันไม่ก็ไม่อยากจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถึงเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายเนี่ยมันเป็นเรื่องราวเหตุนะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยต้องใช้พละกำลังหรือเหตุบางอย่างในการที่นะคะทำสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำอันนี้เป็นเรื่องราวของถ้ามันมีแรงจูงใจพอคุณก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเพื่อนะคะให้บรรลุเป้าหมายที่คุณต้องการนั้นนะคะอันนี้เขาเรียกว่าคุ้มค่าพอที่จะทำให้นะคะการสั่นสะเทือนพลังงานของคุณทั้งกายใจจิตเนี่ยนะคะมันล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวเพื่อพิชิตเป้าหมายเป็นความสำเร็จให้ตัวคุณโอเคไหมทีนี้นะคะสิ่งที่คุณโทจิจี้พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายแล้วก็แล้วอะไรก็แล้วนะคะในในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็เกิดว่าพอถึงจุดนะคะในส่วนที่มันจะเป็นผลลัพธ์นะคะถึงจุดนี้เป็นผลลัพธ์เนี่ยนะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะที่เป็นเป้าหมายที่คุณจะไปถึงเนี่ยมันกลับกลายเป็นเรื่องราวที่อาจจะมีนะคะระหว่างทางอ่าอาจจะมีระหว่างทางที่เกิดการนะคะมีบางสิ่งบางอย่างเพิ่มมาก็ต้องฉลองสิคะเข้าใจไหมคะหรือนะคะมันจะเกิดความเอ่อเขาเรียกว่าเกิดการที่ได้นะคะเกินความคาดหมายที่วางแผนไว้ก็ต้องขอบคุณเส้นทางนั้นนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นโบนัสนะแต่บางคนเนี่ยนะคะเริ่มเริ่มที่ตั้งเป้าหมายแต่นะคะกลายเป็นว่าไม่ได้ตามที่ต้องการนะคะคุณตรงจงจะหลายหลายคนใจเสียนะคะอันนี้มันทอยจี้จะบอกว่านี่คือสิ่งที่พลังงานทั้งหมดที่คุณขับเคลื่อนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะในส่วนของนะคะพลังงานธรรมชาติเนี่ยเขาจะคำนวณว่าสิ่งที่คุณออกแรงทั้งหมดนะคะมีความรู้สึกออกแรงมีความเพียรพยายามทั้งหมดเนี่ยมันไม่เคยสูญหายนะคะมันไม่เคยสูญหายนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณเพิ่มพูนทักษะนะคะกับสิ่งที่คุณทำในทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะมันจะเป็นเรื่องเราจะปรากฏผลให้คุณหรือมีสิ่งทดแทนให้คุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเสมอนะคะไม่เชื่อคุณลองนะคะคุณลองพิจารณาชีวิตคุณดูนะเพราะว่านะคะเราเกิดบนโลกเนี่ยสิ่งใดก็ตามที่มนุษย์ลงมือทำนะคะด้วยความรักนะคะความเอาใจใส่และเป็นประโยชน์นะคะอย่างอย่างเช่นคือประโยชน์สามฝ่ายเป็นอย่างน้อยอ่ะประโยชน์เพื่อตัวคุณเองประโยชน์เพื่อนะคะใครบางคนประโยชน์เพื่อนะคะแผ่นดินแผ่นดินเกิดเนี่ยนะคะอย่างน้อยนะก็คือประโยชน์สามฝ่ายเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณนะคะลงมือกระทำบางสิ่งไปอย่างนะคะด้วยหัวใจกับประโยชน์อย่างน้อยสามฝ่ายนะคะมีเรื่องราวของการนะคะได้รับผลตอบแทนเกินความคาดหมายเสมอค่ะดังนั้นเมื่อนะคะใครที่ไปสื่อไปถึงจุดที่แบบว่าเฮ้ยจะไม่ได้อะไรเลยไม่มีนะคะไม่มีอันนี้บอกเลยว่าเหมือนกับว่าจะเป็นสื่อสารให้ประชาสัมพันธ์สำหรับธรรมชาตินะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ ที่ที่ที่เขาพูดไม่ได้เนี่ย นะคะมารวบรวมเป็นในเรื่องราวคำพูดอ่าผ่านเป็นทอยจี้นะคะมาบอกทุกคนว่าคุณไม่มีอ่าไม่มีใครนะคะไม่มีใครเลยที่จะสูญเสียพลังเปล่าๆจากการลงมือทำด้วยจากกายใจจิตนะคะและถ้าด้วยความรักความเมตตานี่ยิ่งใหญ่มาก คุณได้สิ่ง นะคุณได้สิ่งที่ตอบแทนเกินค่าที่คุณลงมือสร้างเสมอค่ะชีวิตมนุษย์มีแต่รางวัลชีวิตมนุษย์มีแต่โบนัสชีวิตมนุษย์ไม่เคยขาดทุนนะคะแม้แม้คุณจะใช้ชีวิตมีความรู้สึกว่าเอ้ยนะคะค้าขายทำลงทุนและขาดทุนเนี่ยเป็นทอยจี้เล่าให้ฟังนะคะในบรรดาเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะไม่ว่า คนไทยหรือชาวต่างชาติหรือคนทั่วโลกเนี่ยนะถ้าเกิดคนไทยยกตัวอย่างคุณอิชิตันเนี่ยนะคะเขาก็เคยนะคะในเรื่องเราล้มละลายมาก่อนแล้วไอ้ความล้มละลายนั้นก็ไม่สามารถทำให้ทำให้คุณอิชิตันไม่เป็นคนประสบความสำเร็จได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาก็ลุกขึ้นมาเพียงแค่นำประสบการณ์ครั้งเก่านะคะเป็นบทเรียนและก็นะทำให้ดีกว่าเดิมแล้วก็รวยเหมือนเดิมนะคะรวยมากกว่าเดิมด้วยอย่างนะคะอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อันนี้ก็คือสำคัญบุคคลคนนี้เนี่ยเป็นที่กล่าวขานเยอะมากนะคะคือพลังงานของเขาเนี่ยเขาจะเป็นเรื่องราวของกระบวนการเนี่ยนะคะวิธีการทำให้เขา สร้างความรวยของเขาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของพลังงานที่พิเศษนะคะคือแม้ว่าโดนอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะจะเคย รุ่งเรืองแล้วนะคะมีอยู่ช่วงโมเมนต์ที่ชีวิตนะคะและธุรกิจนะคะติดลบ นะติดลบก็คือถึงขั้นล้มละลายถึงขั้นล้มละลายมีปัญหาอันนี้คือประวัติโดนัลด์ทรัมป์เลยนะแต่สุดท้ายเนี่ยนะคะในวิธีการที่เขาเนี่ยเคยผลิตเงินได้จำนวนเยอะๆนะคะพลังงาน energy ของการที่อยู่ในคลื่นสนามพลังงานที่เคยแตะและสัมผัสนะคะเงินจำนวนเยอะๆเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้โดนัลด์ทรัมป์กลับมาฟื้นตัวเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหมือนเดิมนึกออกไหมคะนี่คือสิ่งที่นะคะเราสังเกตได้ดังนั้นเนี่ยจงนะคะฝึกในเรื่องราวให้ตัวคุณเองนะคะจงฝึกเรื่องราวให้ตัวคุณเองเนี่ยมีสภาวะจิตที่ไปแตะสัมผัสกับนะคะสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการที่เรียกว่าความร่ำความรวยความสวยความดีทั้งหมดนะคะความสุขกายสบายใจคุณได้สิทธิ์ทั้งหมดเลยถ้าคุณมีความรู้สึกนะคะความรู้สึกปรารถนาในสิ่งนี้นั่นเป็นสิทธิของคุณโดยชอบธรรมนะคะสิทธิของการที่คุณจะต้องเกิดมาเพื่อมีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งเหลือเฟือเข้าใจไหมนี่คือพื้นฐานนะคะขึ้นพื้นฐานและคุณจะเข้าสู่ในพื้นฐานของการมีชีวิตที่มีความสุขประสบความสำเร็จและมั่งคั่งร่ำรวยได้นั่นนั่นก็คือคุณต้องกลับไปเป็นความรักกับความเมตตาของตัวคุณเองนะคะคือความรักกับความเมตตาของตัวคุณเองคุณจะสร้างอะไรก็ตามคุณก็จะต้องมีในเรื่องราวของนะคะความไม่โลภโมโทสันเบียดเบียนผู้อื่นนั่นก็คือเป็นความรักที่คุณจะมอบให้กับตัวเองและผู้อื่นได้นะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องรู้ต่อไปว่านะคะการมีชีวิต การรู้จักชีวิตนะคะของความเป็นพลังงานเนี่ยมันยิ่งใหญ่เพียงใดนะคะแล้วมันคุ้มค่าแค่ไหนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ชีวิตของตนเองในระดับนะคะจิตวิญญาณคือพลังงานชีวิตของเรานั่นเองเนาะเดี๋ยววันนี้มาดึกแล้วนะคะดังนั้นเอาแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะให้นะคะได้ได้พลังงาน ดีๆไปเชื่อมต่อจิตวิญญาณของคุณเองให้ตื่นรู้นะคะกระบวนการในการตื่นรู้เนี่ยมันโทรจีก็เดี๋ยวจะจับในเรื่องราวของการนะคะวางระบบนะคะวางระบบของการใช้ชีวิตใหม่นะคะที่มันโทรจีเคยเรียนรู้มาแล้วเข้าอยู่โปรแกรมเนี่ยเก้าสิบวันนะคะกำลังหากลไกในการที่จะสื่อสารกับพวกเราอย่างเรียบง่ายและเข้าใจได้ง่ายๆและพวกเราจะได้รื้อระบบนะคะรื้อระบบในการใช้ชีวิตนะคะในการที่จะสอดคล้องกับความเป็นจริงอันเป็นธรรมชาติสูงสุดของตัวคุณค่ะเร็วๆนี้นะคะส่งกำลังใจมาได้เลยนะคะส่งกำลังใจมาได้เลยเพราะก็อยากจะมอบนะคะองค์ความรู้ตรงนี้ที่ได้เรียนรู้มากับการที่ทำให้เป็นทอจีเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากจากการที่ไม่รู้เรื่อง ด้านพลังงานมีอัตตาตัวตนและก็ทำให้ร่างกายทรุดโทรมแล้วนะมันเป็นอะไรที่ น่าเสียดายมากถ้าไม่เปลี่ยนแปลงแล้ววันนี้ภูมิใจมากที่เปลี่ยนแปลงแล้วนะคะเปลี่ยนแปลงเข้ามาสู่ในฝ้าของพลังงานชีวิตจึงรู้คุณค่าของนะคะชีวิตและร่างกายมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากส่งมอบนะคะ มรดกนะคะองค์ความรู้ตรงนี้ก็เป็นของธรรมชาติอยู่แล้วเพียงว่าแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยท่านไม่ได้ไม่ท่านไม่ได้มีร่างกายท่านไม่ได้มีกระบอกเสียงที่จะมานั่งพูดได้อย่างที่เอ่อเมโทโลจีนะคะใช้ในเรื่องร่างกายของตัวเองที่มามีชีวิตครั้งนี้นะคะก็มาสื่อสารให้พวกเราฟังเพื่อนะคะเป็นการมอบมรดกทางปัญญาให้กับทางโลกนะคะแล้วก็เอามาสืบค้นในโอกาสต่อไปเนาะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบายทุกช่องทางนะคะทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube ค่ะ